ทุกวันนี้ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องใช้ชีวิตเพียงลำพัง ข้อมูลชี้ไว้ว่าผู้สูงอายุที่อยู่เพียงคนเดียวมี หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ในปี สองห้าสามสาม เพิ่มเป็น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ในปี สองห้าหกสาม และเมื่อไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้การไปโรงพยาบาลจึงไม่ใช่เรื่องง่าย หลายครั้งพลาดคิวนัดหมอ และไม่ได้รับการตรวจอย่างสม่ำเสมอ จึงให้สุขภาพแย่ลงโดยไม่รู้ตัว แอป MediGo จึงถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงผู้สูงอายุและต้องการความช่วยเหลือในการรับส่งโรงพยาบาล ปลอดภัยและรวดเร็ว พร้อมแจ้งเตือนการนัดหมอและช่วยจัดการการเดินทาง
เราขอแนะนำแอป MediGo ทุกเส้นทางสู่โรงพยาบาลเราจะอยู่เคียงข้างคุณ เมื่อล็อกอินเข้ามาในระบบ เราจะมีให้กรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวที่อยู่ปัจจุบัน ใบตารางนัดหมอ วิธีการใช้งาน หนึ่ง เลือกตำแหน่งปัจจุบัน สอง เลือกโรงพยาบาลที่จะไป สาม เลือกประเภทรถที่จะมารับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วระบบจะแสดงรูปรถป้ายทะเบียน โปรไฟล์ของคนขับที่จะมารับ และสถานะว่ารถนั้นมาถึงไหนแล้ว สุดท้ายระบบจะสรุประยะทางคิดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องชำระ จ่ายได้ทั้ง คิว อาร์ Code และเงินสดครับ